สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้จะมารีวิว ปั๊มลมครับ ยี่ห้อดีๆครับ สองสูบ หนึ่งร้อยลิตรครับ มอเตอร์สามแรงครับตัวนี้ ใหญ่ๆเลยครับ พร้อมใช้งานของใหม่แกะกล่องครับ ตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ครับ ใช้ไฟบ้านเราเนี่ยแหละครับ นะครับ สภาพโดยรวมของใหม่แกะกล่องครับ รับประกันสามเดือนครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการครับ เดี๋ยวจะมาลองดูฮะ นะครับ ใช้งานได้ปกติครับ สนใจติดต่อได้เลยครับ เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้ครับ ค่าขนส่งแล้วแต่พื้นที่ครับ ถังใหญ่เลยครับ หนึ่งร้อยลิตร นะครับ เป็นมอเตอร์รอบเร็วครับ ครับผม ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ